วันนี้เราจะปาเปิ้นๆเฮามาพอดอกดอกต้นนี้นะเจ้าว่ามันคือต้นอหย่างเนาะไอ้อย่างมีแต่มีแต่ดอกนะเจ้าป้อแทบจะบ่หันใบเลยนะเจ้า ต้นนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะเจ้านี่ก็คือดอกแอปเปิลเนาะ ดอกมีแต่ดอกเต็มต้นนะเจ้าใบแทบจะบ่มีเลย จะก็ก้อยงงกิ่งมาให้เปิ้นเฮาได้หันนะเจ้า นี่เด้อนี่ก็คือต้นมินิแอปเปิลนะเจ้าเป็นแอปเปิลน้อยเนาะ เวลาถ้าออกมามันจะ มันจะลูกจะบ่ค่อยหวานนะเจ้าลูกจะออกเปรี้ยวๆน้อยนะจะเอามาจิ้มกับน้ำพริกอ่าปลาร้านะเจ้า ใส่พริกป่นเหี่ยน้อยเนาะ ดกขนาดนะเจ้ากูเตือกูปีนี้ทำออกอ่าก็บ่หันออกดอกนักขนาดนี้นะเจ้าแต่ปีนี้ดอกนักขนาดนะเจ้าถ้าอย่าติ๊กดกขนาดเนาะ เดี๋ยวจะมาแจกเปื้อนๆกันเด้อ ตอนนี้ยังเป็นดอกอยู่นะเจ้าก็เลยมาให้เปื้อนๆเฮาได้พอกดอกแอปเปิลเนาะว่าตอนที่เป็นดอกก็งามนะเจ้า มีหลายต้นมากนะเจ้า นี่เด้อดอกก็ขาวเต็มต้นงามๆเลยนะเจ้า เดี๋ยวรอให้ออกดอกออกออกหน่วยก่อนนะเจ้า แม้จะบาหันมีผึ้งมีอย่างมาผสมเกสรนะเจ้าแต่ก็กู้ปีก็ติดติดลูกดกขนาดนะเจ้า ก็จะมาเก็บเอาภาพต้นดอกแอปเปิลมาให้เปื้อนๆเฮาได้พอกัน แล้วก็มาให้พอเปื้อนๆเฮามาอ่าพอบริเวณรอบๆนี่นะเจ้าว่า มีอันกี่ต้นนะเจ้ามีหลายต้นนะเจ้าแถวๆบริเวณนี้นะเจ้า แต่ละต้นปีนี้ก็ดอกก็ดกอย่างอี้เหมือนกันหมดกูต้นเลยนะเจ้า หันดอกแอปเปิลงามๆก็เลยเก็บมาฝากคือเปื้อนๆเฮากันนะเจ้าเผื่อว่าคนไหน อัน อยากจะรู้ว่าปีนี้ผลไม้ติดดีบ่ดีนะเจ้า นี่นะเจ้า งามงาม ตอนเป็นดอกก็งามนะเจ้าตอนที่แอปเปิลใกล้จะสุกก็งามเหมือนกันนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะไปซ่อหาคลิปหยังให้เปื้อนๆได้พอก็เอาต้นดอกแอปเปิลนี่ล่ะเจ้ามาฝากคือเปื้อนๆเฮาได้พอได้หานกันนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าทุกกำลังใจ